บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ใหม่ เดือนมีนาคม 2567 เริ่มได้เงินเพิ่ม 900 บาท ดูเลยคุณได้เงินไหม บัตรสวัสดิการแห่งรัฐในเดือนมีนาคมคนที่มีกลุ่มนี้นะครับ คุณจะได้เงินเพิ่มนะครับ 900 บาท มาดูกันว่าจะเป็นตัวคุณหรือเปล่าที่จะได้นะครับ รวมถึงทำอย่างไรให้คุณได้เพิ่มตรงนี้ 900 นะครับ อันนี้คือเริ่มได้นะ สำหรับเงินตรงนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าให้สำหรับกลุ่มที่เป็นผู้สูงอายุนะครับ ซึ่งผมได้จัดทำคลิปอธิบายแบบละเอียด มากกว่านี้อีกนะครับ เอาไว้แล้วนะ คุณสามารถไปดูคลิปเหล่านั้นได้นะครับ ว่าต้องมีข้อไหนบ้างถึงจะได้เงินอะไรยังไงนะครับ แต่เบื้องต้น อันนี้คือ สำหรับใครที่ยังไม่ทราบนะครับ ว่าจะรับเงินตรงนี้ได้อย่างไรสำหรับกลุ่มนี้นะครับ ง่ายมากครับ วิธีการที่จะรับเงินตรงนี้ ก็คือคุณเนี่ย จะต้องทำการ ยืนยันตรงนี้นะครับ หรือว่าใครทราบแล้วเนี่ยก็ ดูทบทวนไปได้นะครับ โอเค คือเริ่มตอนแรกเลยก็คือให้เดือนมีนานะครับ ให้ตั้งแต่ 11 12 13 มีนา ซึ่งผมได้ทำคลิปอธิบายเอาไว้แล้วนะครับ ว่าใครจะได้บ้างต้องทำอะไรถึงจะได้นะครับ แต่ หลักๆแล้วนะครับ สิ่งที่คุณต้องทำเนี่ยคือการยืนยันตัวตน การ ผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชนนะครับ 2 อย่างนี้สำคัญมากๆนะครับ อันดับแรกเลยคือการยืนยันตัวตนคุณต้องทำ ก่อนนะครับ คือวันสุดท้ายเนี่ยวันที่ 26 กุมภาพันธ์ 2567 แล้วก็ผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชนนะครับ เพื่อรับเงิน ตรงนี้เนี่ยก็คือต้องทำ วันที่ 6 มีนาคมคือวันสุดท้ายนะครับ ตรงนี้สำหรับการผูกพร้อมเพย์หลายคนไม่แน่ใจว่าผูกยังไงแบบไหนอะไรยังไงนะครับ ผมจะใส่วิธีการผูกพร้อมเพย์เอาไว้ให้ละกันหลังวิดีโอนี้นะครับ ทีนี้เนี่ยมันจะเป็น 900 ได้ยังไงนะครับ คือในมีนาเนี่ยได้ 300 มิถุนาได้อีก 300 แล้วก็กันยายนได้อีก 300 แต่เริ่มได้ตั้งแต่มีนาคมนะครับ รวมกันทั้งหมดเนี่ยเป็น 900 บาท นี่คือสูงสุดนะครับ บางคนจะได้น้อยกว่านี้ บางคนอาจจะได้ คืออยู่ในเรทไม่เกิน 900อะครับ สูงสุดคือ 900 บางคนจะได้ 100 บางคนจะได้ 200 บางคนได้ 300 บางคนได้ 500 บางคนได้ 700 คือมันจะมีตารางบอกอะไรอย่างนี้นะครับ ซึ่ง ตารางตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นของการเกิดก่อนวันไหนอะไรยังไง ผมมีอธิบายไว้หมดแล้วนะครับ ในส่วนตรงนี้ ก็สามารถไปดูแบบเชิงลึกได้นะครับ ในคลิปนี้เนี่ยเรามาย้ำเตือนแล้วฝากกับทุกท่านนะครับ ที่ยังไม่รู้ตรงนี้ก็ คุณต้องรีบแล้วนะครับ สิ่งที่คุณต้องทำคือยืนยันตนก่อน 26 กุมภาพันธ์ 67 ด่านแรกให้ได้ก่อน แล้วก็ผูกพร้อมเพย์บัตรประชาชนเนี่ยวันสุดท้ายคือ วันสุดท้ายคือ 6 มีนาคม 67 นะครับ ก็ยืนยันตนเนี่ยก็ควรทำ 26 กุมภาพันธ์ 67 วันสุดท้ายเหมือนกัน ซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าคุณทำด่านแรกผ่านนะครับคุณจะได้เงินรวดเลยก็สบายใจได้นะครับเตรียมรับเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆพอถึงวันโอนเงินก็จะได้รับเงินจนครบ900 บาทครับซึ่งเงินตรงนี้เนี่ยก็อย่างที่ผมบอกคือได้100 บาทของผู้สูงอายุกลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ9 เดือนนะครับก็เลยเป็น900นี่คือข้อมูลล่าสุดที่นำมาฝากกันอย่าลืมไปดูคลิปผูกพร้อมเพย์แล้วก็ในส่วนต่างๆหลังวิดีโอนี้